ทำอะไรครับ ทำอะไร ทำอะไรกัน รับตังอะไรทำอะไรพี่เมื่อกี้
นี่ ฮะ
เรียกเขาทำไม
ไม่ได้อะไรเขาลงไปจอดว่าเก้าตักเตือนเฉยๆก็ว่าเก้าตักเตือนไม่มีอะไรเนี่ย
ฮะ นี่อยู่ในกล้องเห็นหมดแล้ว ทำอะไรผมไลฟ์สดอยู่
อะไรนะ
คุณทำอะไรผมไลฟ์สดอยู่
อะไรนะอะไรตดกับไหลไปก็ว่าเก้าตักเตือนไงไม่มีอะไรไง
สดอยู่พี่ ก็ผมลงมาถามว่า
ก็ว่าเก้าตักเตือนก็ผมว่าเก้าตักเตือนไปไงก็ตามอำนาจหน้าที่แค่นั้นไม่มีอะไร
เออ ว่าทำไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมแค่ลงมาดู
เดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่เฉยๆเนี่ย
รายได้รายได้รายได้
เนี่ย
รายได้ไม่มีปัญหาเลยเลย
แล้วพี่มาจอดแบบนี้พี่ดูรถด้วยเนี่ยเขาเขาวิ่งมาเนี่ยนะ
รายได้ไม่มีปัญหาผมก็ว่าเก้าตักเตือนไปตามอำนาจหน้าที่
ว่ากล่าวเหรอ
เอ่อ
แล้วยื่นมือทำไมอะไรเมื่อกี้
ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อ
ไม่มีอะไรไอ
อ่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูใบอนุญาตดูในพี่หน่อย นะไม่มีอะไรหรอกดูเฉย
ชื่อยศตำแหน่งอะไร
นี่ครับ ดาบตำรวจศิรวิทย์ ดูได้
อำนาจที่ขอดูบัตรประชาชนเนี่ย
อำนาจหน้าที่อ่ะถ้าพี่อนุญาตอ่ะไม่เป็นการละเมิด
ผมไม่อนุญาต
อ่ะแม่นะก็ไม่ดู
ไปเอาสัญญาบัตรมาดูนะถ้า
เพราะฉะนั้น อะไรนะ
ไปเอายศสัญญาบัตรมาดู
ไม่พี่อะไรอ่ะถ้าเป็นการอนุญาตมันไม่เป็นการละเมิด
ไม่ต้องจับผม ไม่ต้องจับผม
ผมไม่มีอะไรจะคุยกับพี่นะขออนุญาตพี่
ครับ อ่าแล้วแต่ ผมก็แค่มาดูแค่นั้นแหละ เนี่ยคุณทำแบบนี้อ่ะ นี่นะ สองหนึ่งหนึ่งเจ็ด มาจอดแบบนี้ดู ดูรถด้วย เนี่ยดูนะ รถเขาวิ่งมาดีๆแล้วมันเรียกให้เขาจอดเขาเปิดไฟแบบนี้อ่ะ โอ้โห รถที่เขาเขาวิ่งมาเนี่ยเขาต้องชะลอชะลอเขาชะลอเข้ามาแล้วรถมันติดรถมันต้องเบี่ยงออกซ้ายด้วย เนี่ยฮะ พฤติกรรมแบบนี้นะครับดูนะ เนี่ย ต้อง ทำอะไรเนี่ยเนี่ย เพื่อ ปฏิบัติหน้าที่แบบไหนครับรถตำรวจทางหลวง หรือว่ามาซุ่มหรือว่ามาดักอะไรเปล่าแบบนี้นะ เนี่ย เออพอเห็นกล้องก็มีอารมณ์ไม่ต้องถามหรอกว่าคุณทำอะไรกัน ในกล้องมันจับภาพได้หมดแล้วนะเมื่อกี้นะ ใครที่เห็นวิดีโอนี้ ตัดสินใจด้วย ว่าเขาทำอะไรกันตำรวจทางหลวง น่าจะเป็นของนครปฐมตำรวจทางหลวงนครปฐมนะ นี่แล้วรถไก่มาจอดเมื่อกี้ดู พื้น บอกว่าว่ากล่าวตักเตือนเขาเนี่ย ดูรถบัส วิ่งเลนสามแม่งไม่เรียก นะดู วิ่งเลนสามไม่เรียกเอา เออ